มาเดือนเก้า
อืม บ่นนะ เว้ย
อืม จดเนื้อเพลงครับมาเดือนเก่าครับผม ไปหาฟังกันอีกจังหน่อยในช่อง YouTube นะครับผม อืม
มันสิดานซัวมันก็ซัวคือเก่า
เออ อืม อ่านออกนะลายมือเจ้าของเอา
ซัวคือเก่า มันสิดานซัวมันก็ซัว เว้ย
เอา อ่านออกบ่ละบาดนี่โพดลายมือปาดปานลายแท่งบาดนี่ ฟัง
คนมันสันดานสัวมันก็สัวคือเก่าปานมาเดือนเก่าจำบ้านเจ้าของบ่ได้ คนเจ็บปวดคือเจ้าของหัวใจเมื่อใดสิหูจักพอ
เร็วๆพ่อ
แล้วใส่รองเท้าอะไรเนี่ย
เอา
ฮะ
เอา แต่ว่าจะผิดไง
เอาแล้วใส่รองเท้าพ่อนี่
เป็นรองเท้าป้ามาให้ อะไรด้วยนะ
ถือดีๆถือดีๆ
ไม่ด้วยนะ พอแล้วค่ะ
แล้ววันนี้พี่โอมาร้องเพลงให้ฟังด้วยบอกพี่โอร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ
อยู่อยู่พ่อพี่โออยู่
ฮะ ยังไงพี่โอมาแล้ว พี่โอโอ้คือแต่งตัวงามเถอะมันนี่วะ นี่มาเอาน้ำน้ำเนี่ยนี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอาน้ำน้ำเนี่ยนี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ้แล้วมันเล็กแตงโม
เอาถือเอาน้ำนี่
จ้า
นะวันนี้เดี๋ยวพี่โอเดินมาเอามันหนัก
ยกให้ให้
มันหนัก
นี่น่ะ
โอ้โหแต่งโตบานี้มันคักบานี้
จ้า
ให้พี่น้อง สวัสดีพ่อพี่น้องวันนี้
จ้าสวัสดี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นชัดๆเนี่ยโอ้ย ครับผมน้องพี่ไตตันได้น้ำมาฝากได้นี่ นับไตตันนับนี่มีกี่ขวด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้า
สิบสองขวด
มีจักขวดป่ะนี่
สองอ่ะ สิบขวด
สิบสองขวดที่กินได้จักมือสิบสองขวดนี่
ห้า
จะกินได้จักมือสิบสองขวดนี่ เออ
มีสามขวดพ่อ
ฮะ
สามขวด
นับไหมนับไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหัวนั่นจะได้ไม่ได้ใส่ทั้งหัวนั่น
สองสามสี่ห้า
นี่ยังไง
เออ
หกเจ็ดแปดเก้า
อย่างเขาแต่งตัวแบบแบบนี้เขาเรียกว่าอีอย่างนี้
แน่
หนึ่งสองสาม
อ๋อหมด
ฮะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ดูนะคะ
แต่งตัวแบบนี้เขาเรียกว่าอีอย่าง
อ๋อกัปตัน
กัปตันอ๋อชุดกัปตันก็จะไปกัปตันเรือสวัสดี
ตัน
<laughs> จะไปกัปตันเรือสวัสดีโอ้โห <laughs> เรื่องพี่โอ เรื่องห้องพี่โอ แน่เมื่อวานเก็บห้องแล้วมื้อนี้คือบ่เก็บห้องมื้อนี้
ฟังหนู
ในเขากับหยังกินแล้วนั่น
ตรงมากมา
สิต้มมาม่าใส่แล้วก้าน้ำร้อนเจ้า พี่เพิ่นสิต้มมาม่าเพิ่นว่า
อืม
มีก้าน้ำร้อนพร้อมนี่ชุดเครื่องแป้งเพิ่น จะนอนหม้องใดนี่ ตกลงจะนอนหม้องใดนี่
อืม
นอนเทิงๆเออ
ตั้งไว้ที่ของเรือ
เออ นี่นี่นี่เจ้าวิต้มหยังนี่นี่เจ้าวิต้มเฮ็ดหยังนี่เบิ่งร้านน้ำมาให้นี่
เอ้า มือคนลืมมาอู
กำลังสิบอกเจ้าเพิ่นไปต้มแล้วบัดนี้ โอ้ยตายแล้วบัดนี้
อืม
เบิ่งเลย
เปิดดู
เปิดดูเลยเหรอ
โอ้มีจะส้มมีจะน้ำพริก
โอ้ยคือมีบงมีเบียร์นำมา
มีจะ
บ่ได้เด้นี่แนวนี้
ค่ะ
จะขนมด้วย
อื
ไม่มีหรอกจริงแล้ว
ม อืม โอ้ย มีบักส่งบักสมมีน้ำกินแล้วตัวนี้
โอ้
โอ้ตู้เย็นเรา แน่นอนว่า
เอาเบียร์
ฮะ
พี่โอมาแน่พี่โอมาแน่
ใช่ เดี๋ยวจะค่อยเก็บไป
บอกพี่โอแน่พี่โอกินเลย
กินเลยพี่โอ
เออ โอ้โหเตตันเอาไฟแสงสีมาให้ ตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่
เอา
ใช่
ไปซื้อกับเขาเด้อบอก
นี่
บอกบอกเลขคนนี้
หนึ่งหนึ่งอันนี้หนูบอกไปแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งหนึ่ง ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ห่วย